ให้ World Point Fighting Feet ต้องเปิดมังกรเลยครับ ซึ่งแบบนี้ฝั่งฟอร์เบคอนไทม์
จีซี่ ไม่น่ารอดนะด้านนี้มาแล้วเกสเซิร์ตเล่นหลังก่อนแต่ว่าน้องโยตรงนี้หนาเกินไปหรือเปล่าแต่ว่าหนาไม่พอดีครับลงมาตรงนี้ก่อนตายสุดท้ายแล้วแสงมันไม่มาไล่กันต่อทางด้านของเกสเซิร์ตเลงจีซี่มาหนึ่งหลังตรงนี้แล้วดูพันนี้ใส่ตามมาด้วยทางด้านของฟ็อกทอดนะมีมาช่วยกันเก็บได้ดีนะระหว่างสองคนนี้นี่แน่แกจะวิ่งไล่ค่อนข้างง่ายอะ
จะเอาครับ แล้ววิ่งไปแล้วเกสเซิร์ตวิ่งไป
ปั๊บโอ้โหออนสล็อตนะชุดนี้ก็ถือว่า
ตัวหายเลยฮะ
จริงๆแล้วมองเหมือนจะไม่ถึงด้วยซ้ำไปแต่ตรงนี้แพมเข้ามาเปิดไฟก่อนเลยเล็งหนึ่งตัวด้านหน้าไปก่อนเก็บอีกหนึ่งแล้วยังทิปเปิลทีนะเข้ามาหน่วงอยู่ในจังหวะของด้านหลังอะจุออนพยายามเข้ามาค้ำแต่ว่า tower ตรงนี้ไม่รอดนะกันไม่ไหวจริงๆฮะตัดมาอีกทีหนึ่งฮะกิ้งเข้ามาแต่ว่าพยายามสวนเหมือนกันนะปาสัญลักษณ์โจรแต่ว่านี่ฮะขอดูเอลหนึ่งทีฮะว่าไหวหรือเปล่าฮะเหมือนกันแล้วดูครับโดน3ตัวมีมาร์กจ่ายมาฟิกเกอร์รวบมาอีก3ครับหายไป2แบบ
แฮม ฟิกเกอร์
รวดเร็วทันใจจริงครับบอสเบคอนไทม์ฮะพยายามปิดเกมในเกมนี้เราได้เกมแรกของตัวเองมาแบบชิวๆเลยฮะ
แล้วปิดเกม
มาตรงนี้เป็นมาล็อกอยู่แล้วด้วยครับถนัดในเรื่องของการ invade ช่วงต้นเกมแล้วพลังเวทตรงนี้ฟอร์เรนสตาร์โซนมาก่อนน้องโยขอเถียงใส่มีมาร์คฟิกเกอร์ไปไหนพยายามวิ่งหน้าตามมาแต่โดนแอสโตรโนตรงนี้ยังมีวินเบดพยายามช่วยอยู่แล้วน้องโยตรงนี้เหมือนจะออกไม่ได้พยายาม
น้องโยจะเอา โอ้แล้วลึกครับลึก
trade ทางหน้าของมีมาร์คแต่ว่ามีมาร์คอย่าลืมครับในเรื่องของตัวเลือดเขายังมีหลอด mana ในการ sustain ตรงนี้อยู่ฮะเอากันตรงนี้กันต่อรีเทเรนะพยายามหลบมาแต่ว่าการโยนซีซีแต่ละครั้งของคนโอเวอร์สองมอสมันแม่นอะไรขนาดนั้นนะโดนทุกช็อตนะโคตรละแม่นเลยฮะดักหน้ามาจังหวะนี้แต่ว่าน้องโยน่าจะหาทางออกให้กับตัวเองอยู่ฮะมีคนดึงมังกรมาแล้วดูดีวายช็อตมาตรงนี้เดฟอร์โบฟไหลมา2แล้วดีแหลกของมีมาร์กเนี่ยนะครับตายจริงในรอบนี้ฮะด้านนี้ฮะเกสเซอร์พยายามเข้ามา
เหยียบสวย
trade แต่ว่าแฮมจ่าย skill ตรงนี้มาได้สวยฮะฮูลาฮุมตรงนี้เด้งมาชุดใหญ่และลอยอีก2ฮะพยายามตรงนี้แต่ว่า damage เหมือนจะ trade ไม่พอเท่าไหร่ฮะน้องโยยังฟรีอยู่ใน fight นี้ไล่บอสเข้ามาแต่ว่าไล่ตรงนี้น่าจะไม่จมฮะ
มาสลับเลนกับลิปเตอร์ได้
แล้วไม่คิดว่าจะเป็นเกมเดียวด้วยที่สลับมาแบบนี้เคนิกองกำลังจะตายแล้วตรงนี้เป็นในป้อมฮะช่วยกระลุมกันได้ดีเกสเซิร์เข้ามาเถียงพยายามเอามา
ตัดเข้าไปฮะ
trade ตรงนี้แล้วเล็งทางหน้าเบสก่อนเครียดเข้ามาปั่นทอร์นาโดมาชุดใหญ่แต่ว่านี่ฮะเขาอึดเกินไปจีซี่ช็อคที่สวยพยายามเข้ามาเบรกตรงนี้เจสเซิร์ฝืนตัวเองครับเราเก็บด้านหลังไม่ได้ด้วยพลังของ
รีวายมาครับ สวน
passive ตรงนี้ฮะ มอสเองพยายามเอาตัวรอดออกมาด้านนี้ครับแฮมเข้ามา trade นะน้องโยน่าจะไม่รอดด้วยครับกับ
จะถึงแล้วน้องโย
kill ตรงนี้ได้ไปถึง2 kill แล้วกลับไปได้แบบชิวๆอย่างสวยงามฮะ
สับไม่ถึงครับ
ฟินิซิเกอร์เช็คเข้ามาเคปป่าหนึ่งทีพยายามเข้ามา trade ก่อนหรือเปล่าแต่ว่าช็อคโซนมาตรงนี้โดนเกสเซิร์ตเต็มๆแล้วป่าที่สวยทางด้านของจีซี่ไหลตรงนี้ยังไม่จบเคดี้กล้องที่โดนไล่มาอยู่ทางด้านของรีไวและตรงนี้ไม่ได้กลับแน่ๆครับแฮมพยายามเข้ามา
มีช็อคครับมีช็อค สวยฮะ
trade จ่ายฟิกเกอร์พยายามเข้ามาสวนแต่ตรงนี้ครับเกี่ยวใครไม่ได้เสียเพื่อนไปถึง2คนนะ
เบคอนไทม์ครับ แทบจะไม่มีโอกาสเหยียบซ้ำ
เดียบสาม เหยียบซ้ำมาตรงนี้พันนิสัยก็จริงแต่ว่าแคนดี้เข้าต่อช็อปมาแล้วปาดตรงนี้จีซี่กลับไปหนึ่งอะเอาตรงนี้ยังไม่จบครับรีวายฮะโดนซีซีหยุดมันก็จริงแต่ว่าเกมนี้มีโอกาสจบได้เหมือนกันนะกับคีตรงกลางจะกลับก่อนหรือว่าจะ
คีบเข้าครับ
fight ต่อครับเล็งที่ tower ตรงกลางนี้ก็ต่อจูออนยังค้ำได้อยู่ฮะการไหลมาตรงนี้ tower ตรงกลางไม่น่าที่จะรอดนะยังเหลือกันครบอยู่แต่ว่าเลือดนี่มันปริ่มๆจริงๆฮะ
น้องโยมาแล้วฮะตามมาเติม damage คีบเข้าด้วยแบบนี้
อุ้ย คือถ้าโชว์ไป2ไหลมาด้านหลังดึงได้ดีแต่ว่าแฮมที่อยู่ด้านหน้าพยายามที่จะเคลียร์ creep น่าจะกันได้อยู่กับ wave รถตรงนี้ครับยังเหลือรถอีกหนึ่งคันหนึ่งแต่ว่าตรงนี้มาไม่พอกับ wave อีกทางหนึ่งคือซ้ายมือแล้วพยายามที่จะปิดเกมนี้ของ Workpoint Fighting Fit แล้วได้เกมนี้มารวดเร็วทันใจครับ8 นาทีเท่านั้นนะ
เกสเซอร์จะเข้ามาแตะรีวายตรงนี้รีวายหลบตัวของสไนป์ไปก่อนแต่เกสเซอร์เห็นอยู่แล้วแล้ว flicker หลบ step ดีจริงๆหันกลับเข้ามาตรงนี้เก็บอีกหนึ่งยังไม่จำเป็นต้อง
โอ้โห
Dimension Slash ด้วยซ้ำครับเกสเซอร์
รอแต่ tower ตรงนี้ฮะเหมือนจะไม่ได้อยู่นานแล้วฮะกับสิ่งก่อสร้างตรงนี้จีซี่โดนดักอีกครั้งหนึ่งแล้วกด
ยิงไม่โดนไปจับจีซี่ เอาแต่ล้อม
Mark of Force สุดท้ายตรงนี้โอดิฟิสผลักออกมาที่สวยครับตัวเองครับยื้อชีวิตได้อยู่นานนะทำอะไรได้ค่อนข้างเยอะส่วนด้านหลังตรงนี้เข้ามาทอร์นาโดดัก carry กล้องครับแล้วเกสเซอร์ไปเก็บ stack มาแบบเนียนๆแต่ว่าเก็บจีซี่มาไม่ได้โดนอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะเบสนะโดนเดนเบสของแฮมแล้วเก็บตรงนี้เก็บมาได้อีกฮะจังหวะนี้ยังไม่จบเป็นจังหวะไล่ของป๊อปเบคอนไทม์แล้วฮะจูออนยื้ออยู่แต่ด้านหลังดีไวครับด้านล่างไม่ได้มุมที่ดีเท่าไหร่โดนทางด้านของมังกรสตาร์อีกดอกหนึ่งครับยิงเข้ามา trade เข้ามาแต่ว่าน้องโยตรงนี้พยายามเข้ามาเกี่ยวครับแรกตรงนี้เหมือนจะไม่ถึงมือของทางด้านของดีไวง้างมาตรงนี้เกสเซิร์กลับมาแต่ว่าหมุนอีกรอบหนึ่งครับยังได้อยู่แต่ว่าเป็นคนที่โดนเก็บคือน้องโยฮะ
หมุน ได้ไหม แบบ safe safe ทั้งสองทีมครับโอ้แล้วเบสโดนปัก
เอาแล้ว ปาดมาแบบนี้ทอร์นาโดหลบเข้ามาแต่ว่าโดนเกี่ยวแบบนี้เอาตัวรอดไม่ได้ฮะออสลอสของเกสเซิร์
เดี๋ยวมีเปิดของด้วยนะจังหวะนั้นนะครับ
ปาดมาหนึ่งทีจูออนอยู่แบบนี้แต่ว่าด้านหลังครับเกสเซิร์พยายามไปเก็บ stack อยู่ลอยเพื่อทำจังหวะอยู่แล้วไปแล้วครับตรงนี้ไม่ไหวครับการเข้ามาของเบสนะเหมือนจังหวะเป็นจังหวะผิดพลาดของ Workpoint Fighting Fit ไปครับไปก่อนเสียอีก2ครับรีวายไปโดนเกี่ยวจากด้านหลังอีก1คนนะไฟนี้ครับเสียไปถึง3คนนะ
โอ้แล้วเข้าเลยจูออนสวยครับ
รีวายโดนงัดมาแต่ว่าจูออนใส่เดี่ยวมาตรงนี้แบบตรงๆแต่ว่าวิ่งไปกลางดงแบบนี้ครับน้องโยพยายามเข้ามา trade ด้านหลังครับจีซี่โดนเกสเซิร์ตเก็บมาแล้วครับโดนไล่ขึ้นบ้านแล้วครับลงมาแบบนี้ครับส่งกลับบ้านกันต่อเลยฮะ
จังหวะเห็นเขาเลือดน้อยครับจูออนเอาตัวรอดออกมาได้เข้ามาปาดใส่ตรงนี้เมื่อกี้เดนเบไม่โดนครับคุณบอล
ไม่โดนนะพลาดไม่เป็นไรแต่ว่า tower นี่คือ mission ที่สำคัญของป๊อปเบคอนไทม์นะครับดึงมาตรงนี้ไม่มี skill แล้วใช่ไหมโจโดน loop มาแบบนี้จูออนถอยกลับไปก่อนนะปาดเคลียร์
เบสครับ
wave มาเบสทอร์นาโดใส่ทางหน้าของนี่เต็มๆคือเทรนนั่นเองครับเขาอึดเกินไปเกสเซิร์ตเก็บมาได้ tower ตรงนี้ไม่น่าจะรอดกับ tier นี้น้องโยครับอึดที่สุดกันแล้วของทีมแต่ตรงนี้ไม่น่าจะรอดเหมือนกันโอ้ชาร์จพอฟฟิกเกอร์เอาละฟูรี่ถ่ายไปทีหนึ่งมิชชิฟเก็บมาได้ฮะเอาแล้วตรงนี้ยังไม่จบ5 รุม 1ฮะเกิดขึ้นมาคือจีซี่แต่ว่าจูออนทำดีที่สุดแล้วในการเคลียร์
จีซี่
wave ตรงนี้แล้วไปกันหมดทั้งทีมกลายเป็นเอสและป๊อปเบคอนไทม์เก็บเกมนี้มาได้ขึ้นแท่นไปก่อนนะ2-1เกมฮะ
ใน minimap เป็น GC ที่เลี้ยงลายมาให้ดีวายโดนเคาะมาหัวตัวรอดยากไปหน่อยครับ
บายจ้า
เลือดหายในพริบตาเดียวครับ
ก็คนละแนวทางกับดิโป้เลยทีเดียวคุณไอบิทตรงนี้ไหลเข้ามาฟิกเกอร์พยายามหาตำแหน่งให้กับตัวเองแต่ว่ากระแทกไหลคนดังมาตรงนี้กระแทกกับเทิร์นบักเกิลไปฮะไม่รอด
คุณนายบิส ด้านบนนี่ตีเก็บไปแล้วจีซี่กับหลังจะโดนงัดใส่เข้ามาอีกหนึ่งครั้งตีหนึ่งครั้งครับระหว่างคิวตรงนี้มาเกสเซอร์
อุ้ย
เข้าไปรวบฟาดฟาดฟาดใส่เบสกดอาร์ติออมากดบาริเออร์เพื่อช่วยเพื่อนแต่ว่าทางด้านหลังแฮมกระโดดเข้ามาซัดด้วยตัวของฮึดฮัตโชแล้วกำลังจะเก็บดีวายต่อฟิกเกอร์สวยแล้วเอาตัวรอดนี้ไปได้ครับ
อุ้ยวัด ด้านหลังครับ เก็บ
แถมให้ด้วยส่วนทางด้านเลนล่างคุณนายบิสใส่น้องโยบอกไม่สนใจสตันคืนตรงนี้แต่มีม้าตามมาช่วยยังสามารถเทรดได้แล้วเป็นเพลย์ที่สวยงามของน้องโยครับ
เพื่อนมาแล้วแล้วเปิดทุก skill ใส่เข้ามาเล็งที่จีซี่ก่อนแต่ว่าไวชายพยายามเอาตัวรอดเข้ามาเฮอร์ทาโชเบรกได้2อะแฮมตอนนี้ถึงเป้าแล้วกดคอนคูเลอร์มาโลที่กลางมาตรงนี้เหมือนจะกันเพื่อนอะไรไม่ได้แต่ว่าแม็กที่สวนเลนมาตรงนี้ใส่มันสปาร์กอะไรที่มาช็อตเข้ามาตรงนี้เก็บไปถึง2คนด้วยกันนะด้านนี้จีซี่ล่อเป้าทำตัวอร่อยอีกครั้งแต่ว่าพุ่งมาตรงนี้เหมือนจะไม่พ้นเท่าไหร่หุบมาตรงนี้ติดหายจะเตะฮะเอาละฮะเบสตั้งท่ารอตรงนี้แต่ว่าเซตมาตรงนี้ไม่สวยเท่าไหร่แฮมพยายามยืนเขาได้ดีอยู่น้องโยโดนเกี่ยวเข้ามาตรงนี้ครับการไหลเข้ามาน้องโยยังซัดเทนหลุดเลือดสวนแต่ว่าไฟตรงนี้เหมือนจะยืนไม่ไหวเกิดมาด้วยเกาะแต่เกิดหรือเปล่าแต่ว่าไม่มีเกาะฮะการสวนมาตรงนี้ฮะมอนฮะเกี่ยวเข้ามาเกี่ยวดีแรกไปหนึ่งทีแล้วเกสเซิร์ตป่าตัวใหญ่ตรงนี้เข้ามาขมับแล้วครับเก็บมาได้อีกหนึ่งฮะด้านหลังเบสที่ไม่มีทางออกต้องพอท่อออกมาสวนเลนของตัวเองครับไม่ใช่เวที่ตัวเองจะกลับบ้านเท่าไหร่แต่สุดท้ายก็ต้องโดนเก็บอยู่ดีฮะ
แฮมถึง โป๊ะ โดนตัดไปแล้วเหลือแค่จีซี่คนเดียวที่ warp กลับมาบ้านได้ creep เลนกลางดันนะ creep เลนล่างดันเกตเซิร์ตมองหน้าแล้วเข้าไปสาวเลยจีซี่ยืนให้เขาเหล่านิดหนึ่งครับเกตเซิร์ตบอกจะเอาคนแค่นี้กองตีบ้านแล้วจบไปได้3-1ของป๊อปเบคอนไทม์
ต่อให้เข้ามาก็ไม่โดนเท่าไหร่ครับแฮปนี่ฮะ
จ้าเอ๋ครับบวกกับมิสเตอร์ซันครับแต่ว่าเจจักครับโดน damage ที่มากกว่าครับและใช้เดดเอมเบรเข้าไปครับเจจักโดนเก็บ
ร้องได้ครับ
first blood จากบิลลี่ไปแล้วฮะแข่งสิ
ผมรับเอาไว้ด้วยครับ
แต่ละเวยอมรับอ่ะแต่ตอนนี้ KTK9 กระโดดที่เดรสฟอร์มแต่โดนดึงกลับมานะครับโอ้โหทางนั้นที่ไปแล้ว
<laughs>
แต่เกี่ยวติดกลับมาแบบนี้เรียบร้อยตายคาหลุมสปิริตเซนติเนล
ครับเมื่อกี้ครับแล้วด้านล่างครับเจกอสครับ
อ้าวทางขวาเจก็อตครับโดนเข้าไปจับแบบนี้ดูทรงแล้วน่าจะรอดยากไปจับเขาก่อนแท้ๆครับแต่เขาน่าจะจับมือแล้วไม่อยากให้เธอไป
โอ้โห้
โอ
ของใหญ่นะครับ
มาแล้วครับคนเดียวเข้ามาเผาเรียบร้อยได้หนึ่งตัวครับแต่บิลีฟครับโดนสวนขึ้นกลับมาแรงอยู่เหมือนกัน
โอ้ได้ครับ
แต่จิสิตบาสครับสำหรับฮาร์ดแต่ไม่โดนตัวเลือดหน่อย
ก่อนจะมีเจกอสครับแต่ที่ขนาดโดนแล้วฮะ
โอ้ยกระแทกกระแตกกระแตกแตกครับและเรียบร้อยครับ TK9 ลงไปครับนับเรียกว่าน็อกเอาท์ KO กันเลยเดียวและมิสเตอร์ซันมาจากด้านหลังครับพยายามจะโชว์ชามเก็บสักหนึ่งตัวได้ไปโอ้ไม่ได้ด้วยฮะ
ไม่ได้ครับ
โอ้แล้วเป็นทารอนสปอร์ตขึ้นนำก่อน1-0ครับ กระโดดมากระแทกใส่ TK9 ครับและไดเมชั่นสแลนเข้าไปครับโอ้ยตัวเกือบจะกระพริบแต่ว่าตายแล้วตายจริงเลยยังไม่รีเวลยังไม่3
เอา ฟิกเกอร์ครับ
นาทีไม่มีตัวริปเปอร์เบสซิ่งนะฮะ
ได้ตีฟรีครับหวานครับ
เติมครับหมูหวานครับกลางมาออฟเดอะฮันเตอร์ครับมีท่า2ครับรออยู่ครับที่จะ save ชีวิตไว้ครับและงัดด้วยจังเกิลไซด์โอ้แล้วหมูหวานเลือดเหลือน้อยแต่ยังเก็บตัวของทิปเปอร์เอ็นไปดิบิลลี่ไปได้ครับเหลือทิปเปอร์เอ็นคนเดียวเนี่ยแหละฮะและคนเดียวไม่มี
เอาเอา
damage ครับและไถเข้าไปให้ป้อมช่วยยิงครับและดูทรงไม่น่าจะรอดครับแต่เป็นใครจะเป็นคน
โอ้โห
kill ครับเป็นฮักฮะ และหมูหวานเข้าไปกลางวงครับและมิสเตอร์ซันโดนกดดันขนาดนั้นเกือบตายครับเพราะเพลงดาบของหมูหวานและได้โอกาสในการตีสิ่งก่อสร้างทันทีครับและเลือดป้อมกำลังจะหมดเหลือนิดเดียวครับมีใครทำ
ไปแล้วเมซัน
damage ต่อไหมยังไม่จบฮะโอ้แต่เป็นฮักที่เก็บทริปเปิลเอ็นไปก่อนหน้านั้นและถอยกลับทันทีครับทีมของทารอนไปแล้ว
ใช่ครับ
หมูหวานครับโดนใบมาครับจะบอกว่าฉันก็มีใบแต่ตอนนี้ฉันเหมือนจะยังไม่ใช้ skill ครับและเจกอดครับโดนเข้าไปครับอัดติดกำแพงเรียบร้อยหายไปอีกหนึ่งศพ โอ้และเจจากครับเข้าไปตรงกลางเนี่ยและดันครับฝั่งตรงข้ามไม่ถอยกลับไปทีแค่นั้นกับบิลีฟครับถามว่าจะกันได้ไหมผมบอกเลยว่ายากนะครับกับการที่ลุมมา5ตัวแบบนี้นะครับของทารอนอีสปอร์ตครับและเกี่ยวบิลีฟได้นี่ฮะ
บีลีฟ
I can believe it นะครับโอ้และทริปเปิลเอ็กเอ็นครับทุกอย่างครับพยายามจะใช้เฮอริเคนวอลแยก fight ของฝั่งตรงข้ามแต่มันไม่เพียงพอครับเรียบร้อยชนะเลยว่านะครับเก็บไป 2-0 นะครับ
แล้วนะครับน่าจะออกมาเดินมากขึ้นครับ
กระโดดใส่โอ้จังหวะเหมือนจะดีโอ้โหแล้วมิสเตอร์ซันครับยังหนีออกไปได้แต่มีแฮปปี้มาปลากินมดมารดมดกินปลาแต่มีคนอมเพื่อนไปโอ้และแฮปปี้ตัวเป็นอมตะเดินมาเจอ 2ตัวที่อยู่ด้านหน้าไม่รอดเจอ
อ้าวเอ้ยเมซัน มาแล้วครับ ควบมา เจกอส
first blood ไปก่อนโดย UC ครับ โอ้แต่เหลือแค่ตัวเดียวครับแต่มีคนดักที่ UC ตรงนี้ไม่ต้องใช้
อ้าวยูซี
ulti ก็ดักเก็บได้แล้วดูเจจากครับรู้ว่าเขาจะต้องมากันครับเดินดักกลางทางแฮปปี้ครับแม้ว่าจะโดนเปิดครับจะเปิดม้ากลับมาหรือเปล่าใส่ ulti อาร์เจนเดอร์ม้ามาแล้วครับร้อง ครับแต่ว่าเข้าไปฝันได้หนึ่งตัวมิสเตอร์ซันครับเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งคนครับแล้วไปต่อกระแทกใส่
ไปต่อไปต่อ
UC แต่เขากระโดดหนีด้วย flicker ครับด้านหลังเจก็อตมาก็จริงครับแต่ว่าแฮปปี้ยังไม่หยุดที่จะพุ่งเข้าไปและกันออกไปได้หมดเก็บมา2ใน fight นี้ครับ และหาครับกระโดดเข้าไปใส่ UC ก่อนเลยครับโอ้และโดนเกี่ยวกับมันก็จริงครับแต่ไม่มีใครซ้ำ
ไปแล้ว
damage ต่ออลิสเบนเดอร์ลงมาใส่ฮักทันทีสำหรับเจจักและด้านหลังแฮปปี้เข้าไปขวางครับ1-4ครับแต่ด้านหลังครับโอ้ก็หายไปเช่นกันครับมิสเตอร์ซัน
ขึ้นโซนนั่นนี่เอาเจกอสเจกอส
อ้าวเจก็อตเจอกับหมูหวานครับเอาแล้วหมูหวานยิงชุนเคนทอสไม่โดนครับยิงธรรมดาก็ได้แต่ว่าเลือดเขาขึ้นมาด้วยบัดดี้คิดครับแล้วเขายังปั่นได้ต่อและสเต็ปครับโอ้โหด้วยชาโดสเต็ปครับเกือบจะตายแต่มีเพื่อนมาช่วยครับหมูหวาน
สำหรับทารอนด้านบนด้วยครับ
และ ทางบนครับบีลีฟกันคนเดียวดูเหมือนจะไม่ไหวแล้วเจอฮาร์คครับเข้าไปประเคนหมัดครับชิมนี่หน่อย
อ้าว
โอ้โหอร่อยไหม มาแล้วมาร้องฮีกันอีกครั้งหนึ่งครับ และดูครับเข้าไปกลางวง และจะบอกว่าเขาจะไปถึงตรงนั้นครับ ความเป็นอมตะหยุดยั้งเขาไม่ได้จริงๆครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเขาจะตาขาดครับเพราะตัวประหลาดครับดับแบบอนาถและจะจบเกม 3 ครับ โอ้แบบคาดไม่ถึงฮะ
โอ้โห
3-0 ฮารอนอีสปอร์ตชนะไปครับ บินมาแล้วบินมาแล้วฮะ
โอ้โหตกเครื่องตกก่อนครับ
โอ้โหนี่ มาดิมาดิปึ๊บโอ้โห
อันนี้ได้ด้วยครับเลเวล2นะครับมาน้อยครับติดสโลครับเซตบัฟ
ไป แล้ว ไปแล้วครับไปแล้วครับเอาแล้วฮะโอกาสรอดครับแทบจะเป็นศูนย์เรียบร้อยโดนเก็บ first blood ไปก่อนครับสำหรับวาน้อย
โอ้โห ครับเดินมาตรงกลางด้วยครับ
เดินมาแล้ววาน้อยโดนเกี่ยวครับวิ่งหนีทันทีครับโอ้โหแล้วดึงโดนมาแบบนี้ครับบินไม่ตกเรียกว่าตกมาแต่ว่าตัวของดีฟ็อกเอ็นโดนเกี่ยวมาครับโอ้เสถียรทำได้ดีครับกับ ultimate ครั้งแรกที่ออกมาจากเกมนี้
โอ้ยหวาน้อย ดึงโดน แต่ว่า โอ้ ใช่ครับ เอาช็อกเลยครับ
ช็อกมาขวางไว้วางโคโนโฟสวนเหมือนกันครับแต่ว่าอาวาน้อยผลักมา2ครับดูจะสวยงามไอป๊อปบอลอยู่ด้านหน้า spam skill ครับและเป็นพิชูที่เก็บไปมีจอมวิกเข้ามาดึงครับโทนี่ครับเจอวาน้อยเก็บจากด้านหลังครับดีฟ็อกเอ็นครับเลื่อนเหลือน้อยครับดูดเลือดคลิปไม่ทันและจอมวิกรับอยู่1-4 1-5 แบบนี้มีวาน้อยเข้ามากระแทกอีกหนึ่งทีแต่ skill damage ยังปิดจอมวิกไม่ลงฮะ
ดอมิเนชั่นของวาน้อยยังคงอยู่นะครับ
อ้าวครับเคเจครับโดนเปิดก่อนแบบนี้ดูจะไม่ดีแต่วาน้อยเข้ามาผลักได้สวยครับและเก็บโทนี่ไป โอ้และยังบินต่อเนื่องครับผลักใส่ไอป๊อปโปอีกครั้งหนึ่งครับและตัวเองยังติดอติอยู่ครับผลักอีกครั้งหนึ่งครับและพยายามจะเกี่ยวกลับมาขออีกหนึ่งทีและเป่าด้วยล้มหายใจหอมสดชื่นคิวด้วยวาน้อย
โอ อยู่ว่าเสียงไม่เลยครับนี่ฮะแล้วแห่ขันหมากเลยครับ
เดินมา เดินมาด้วยความมั่นใจครับเพราะดักตรงนี้ได้3ตัวครับและปากบครับโทนี่ครับโดนเล็งเป็น target แรกแต่ flicker หนีไปได้ดีฟ็อกเอ็นพยายามจะดูดเลือดด้วยบัตรที่คิสครับแต่มันเยอะเหลือเกินมากเกินไปที่เขาจะทนไหว บินมาช่วย mid lane ครับเคเจโดนจับครับช็อกมาแบบนี้โอกาสรอดมีน้อยและเป็น
อ้าว หน้าหลังครับ ช็อกครับ
kill ของอีเลสไป
มาแล้วช็อกโดนครั้บ
โอ ยโดนไปเต็มๆครับและเสถียรโดนเกี่ยวมาแบบนี้เอสเดอร์ลงมาเสถียรยังอึดอยู่และหนีไปตามครับเรียกว่าจะสิทธิ์ชิลครับและรอดออกไปได้ด้วยวาน้อยมาจากด้านหลังครับจอมวิกเลือดเหลือน้อยกว่าวาน้อยคนโดนลุมครับก็ไม่รอดครับโดยฝีมือของดีฟ็อกเอ็นที่ตามไปยิงได้เอ็นทีโดนหนักหน่วงมากแต่สตาร์ฟอร์ช่วยชีวิตเขาไว้ได้ฮะอ้าวครับข้างล่างครับเพลงดาบเฉิดฉายครับและใช้เอ็นเดอร์ลงมาครับเสถียรพยายามจะเก็บจอมวิกแต่ไม่สำเร็จมีเคสเอเข้ามาช่วยแต่ว่าติดสถานะการซีซีจอมวิกยังไม่รอดครับโอ้เจอ
อ้า ว
NT ตามเข้ามาเก็บฮะ
เกมมิ่งใช่ฮะ ไปแล้วขอโอ๊ตฟิกเกอร์ครับ
กดดันมาได้ตั้งนานโอ้ยเดี๋ยวดูครับใช้เจสิตชิลครับโอ้โหแม้ว่าจะการป้อมไม่ได้ก็จริงแต่เพื่อที่สแปมการโจมตีธรรมดาฮะ ก่อนไอป๊อปโปครับไม่มีโกสวอล์กเลยครับเพิ่งจะโหลดเสร็จเมื่อกี้กดสปีดแล้วครับและดูอีเลสครับเข้าไปเผาครับเนเจอร์เรดครับโอ้โหดูนี่มาแล้วคอมโบมาแล้วเอาละตัวแรกได้มาครับจอมวิกเป็นคนฆ่านะครับตัวที่หยิบเนเจอร์เรดไม่ได้มาเลยโอ้แล้วดูครับได้อีกหนึ่งตัวหรือเปล่าดีฟอกเอ็นไม่มีอันติใช้ไปก่อนหน้านั้น
ไปแล้ว มาแล้วคอมโบ อุ้ย เรียกว่าการแข่งก็เริ่มตามมาเหมือนกันนะโทนี่ตรงนี้ติดอยู่ในลิฟต์
อุ้ยโดนแรงมากครับดีฟอกเอ็นครับไล่ยิง NT ไปครับและอัด ulti ไปที่เสถียรครับติดใบเสถียรตายครับโดยฝีมือของไอบอสโบ
ไปครับ จอบวิ
และมีเคสเอครับเข้ามากลางวงครับและเลือดเลดบัฟเหลือนิดเดียวเอาโยนไปไม่ตายนี่ต้องตามกิ้งมา
เอา <laughs> ไม่โดน โอ้โยนมันไม่โดนนะเมื่อกี้
มีจังหวะไหมไอป๊อปโบเข้ากดโกสวอล์กครับตามมาด้วยครับดีมอนคอครับกระแทกใส่เคสเอครับไม่ได้เน้นที่จะเคลียร์ creep ครับและโบนเชเวอร์ไปเลือดขึ้นมาแต่ว่าเลือดลงเร็วกว่าขึ้น โทนี่ครับรับ damage ครับอยู่ตรงนั้นครับกำลังจะตายหรือมีเกราะและรอดออก้มาครับสำหรับโทนี่ไอป๊อปโบมาพร้อมกับจอมวิกครับแต่อีเลสไม่ได้มา
โอ
combo ยังไม่สำเร็จครับอีเลสจะฝืนเข้าครับเคเอตายไปก่อนด้านหลังวาน้อยเข้าไปถึงพีฟ็อกเอ็นก็จริงแต่1-3ครับอีเลสยังเหนียวอยู่ครับตรงนั้นครับมีดาบเขียวครับแต่โดนเดมเชนสแลปไปเหลืออีกหนึ่งทีตัวกระพริบแต่ยังตามยิงด้วยพิชูฮะโอ้แล้วเก็บ kill ไป ดีฟ็อกเอ็นออกซ้ายแล้วครับ เห็นว่าดีฟ็อกเอ็นไม่อยู่ครับพยายามจะเปิดใส่ทันทีครับสำหรับตัวของเคสเอครับและเก็บไอพอดโบได้ครับไม่ได้กดครับ
อ้าว
skill ฮะ
โค้ชวอลครับ
โอ้แม้ว่าตอนนี้ครับโดนจริงครับแต่ว่าด้านหลังดูเหมือนว่าสถานการณ์บาซ่าจะดูดีกว่าครับเพราะดีฟ็อกเอ็นยังคงฟรีครับและยิงใส่วาน้อยครับแบบนี้เรื่อยๆและกิ้งมาด้วยทิศเข้าไฟเออร์ตามด้วยท่าสองครับโบเชเวอร์ครับและงัดไปเป็น
อ้าว
triple kill ของดีฟ็อกเอ็น และไปแบบนี้ครับดูเหมือนว่าจะไม่หยุดด้วยครับจะไปแบบต่อเนื่องครับเพราะดีฟ็อกเอ็นครับยังคงสแปมต่อครับและมีครับ creep เข้ามาโอ้และกันไม่ไหวแล้วครับม้วนเดียวทีเดียวจบครับมาตรงที่เลนกลางครับและไปต่อ
โอ้โห
2-1 ครับบาซ่าเกมมิ่ง
ไปเดี่ยวครับแล้วด้านบนมาครับเบเรสครับ
โอ้ย เห็นเลือดน้อยครับไม่ต้องให้คอยนานครับพยายามจะกระโดดหนีแต่เรียบร้อยกด first blood ไปครับโดยเสถียรเรียกว่าหอกเรืองแสง
เอาแต่ดีฟ็อกเซนครับโดนฮะ
โอ้มาแบบนี้ครับดีฟ็อกเอ็นครับวนป่าครับโดยเสถียรครับและใช้ skill สวยเหลือเกินครับจะวางเจสิตชิลแต่ไม่สามารถที่จะ save ดีฟ็อกเอ็นได้แน่ๆครับ NT ตามเข้ามาเก็บครับและไอป๊อปโมก็ไม่รอด จอมวิก
ด้านหลังครับ
มาจากด้านหลังกดเลสตาเลียนครับและอิมเพลเข้าไปครับและกด flicker กระโดดเข้าไปงัดครับและพยายามจะเหนียวครับแต่นั่นคือ 1-4 ครับและโทนี่เข้าไปแบบเคว้งๆอีเลสมา
ไม่มี damage ครับ
damage ก็เหมือนจะน้อยครับยิงใครก็ไม่ตายแล้ววาน้อยพยายามจะเข้ามาอู้แต่อีเลสเจอ snipe สวนเข้าไปจากพิจู หน้าหงายอุ้ย
อุ้ย
มีเผาไหมมีเผาไหมไม่มี มังกรยังไม่ตายไม่มีเผา เยส ข้างล่างข้างบนไม่ได้ต่างกันเลยครับแล้วเขาโถมเข้ามาแล้วฮะ
ไปแล้วครับ
วาน้อยครับโดนหนักอยู่ก็จริงครับและไอป๊อปโปที่เก็บครับตัวและฝั่งตรงข้ามไม่ได้และดูครับบวกในพื้นที่แคบ
อ้าว ช่องแคบครับ
ๆยังมีเจนสิทธิ์บาสอยู่ครับแล้วมาไหมละเปิดเวลาโอ้ยแต่ไม่โดนเต็มๆนะครับมีเพื่อนไล่ตามเก็บได้อยู่
โอ้อ้า ว เกือบ 6,000 แล้วด้วยครับ
โอ้ยจะรวบครับและได้พิชูมา
พิชู
skill ตามต่อยังไม่มี
อุ้ยอ้าวสตันโดนเอ็นที
skill วางต่อไหมเอาครับและเอ็นทีครับกลายเป็นคนที่ซวยแทนครับและ damage ที่มากกว่ากับความพึกเหิมครับเล่นเหมือนไม่คิดอะไรแต่ฝั่งตรงข้ามเขาหล่นไปแล้ว2คนและไปต่อครับทิปเข้ามาพอดีด้วยโอ้จังหวะเป็นใจสุดๆอะไรกันครับเนี่
อ้าว อ้าว วาน้อยอยู่ไกลวาน้อยอยู่ไกลครับ
ย โอ้และดูครับฝั่งตรงข้ามเพิ่งจะใช้ skill ไปครับแล้ววางเจนสิชิลสวยงามแต่ว่าด้านหลังวาน้อยเข้ามาครับโดนลุมครับ1-4แต่เขามี damage ที่มากกว่าด้วยจำนวนแล้วบอกเลยว่า
อ้าว
5-1โอ้แล้วคลิปเหลือมาเจนสิบาสไปก่อนที่จะเดินไปจบเกมแบบงงๆแล้วเราคิดว่าเขาทำได้อย่างไรวะเนี่ย
คีบเหลือ